พี่แหม่มสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นั่งก่อนเลยจ้า
น้องอ้อมเอารถจอดไว้ไหน
ไว้ข้างๆนี้ค่ะ
อ๋อจ้ะ
สวัสดีค่ะพี่แหม่ม สวัสดีค่ะพี่โจ้ ขอโทษนะคะที่มาช้า ก็อีป้าเนี่ยลีลาชัดช้า
มานั่งก่อนนะ
อืม ตรงไหนอะคะ พอดีของเยอะอะค่ะ ขอที่กว้างๆหน่อยนะคะ
เอา
ขอตรงนี้นะ มาคนเดียวเหรอ
ป้าเอาของวางตรงนี้ก็ได้ค่ะ
ขอบใจนะหนู
ถือให้มันดีๆมันจะยับป้า วางนะดูด้วย ทำอะไรชักช้าจังเลยป้า ทำอะไรให้มันเร็วๆหน่อยป้า แล้วระวังเสื้อผ้าฉันเปื้อนด้วย ยับหมดแล้วน่ะ อ่ะเร็วๆทำอะไรชักช้ายืดยาดตลอด อ่ะแล้วมานั่งได้แล้วลีลายืดยาดชักช้าชะมัด
เอาเตรียมตัวกันนะ เดี๋ยวสักครู่เราจะมาแคทเอาความสามารถของแต่ละคนน่ะ ออกมาโชว์กันเลยนะ ว่าใครมีอะไรยังไง
เริ่มที่อ้อมก่อนแล้วกันครับ เริ่มก่อนเสร็จก่อน จะได้ไปทำอย่างอื่นต่อได้
เริ่มก่อนก็ล่วงก่อนได้นะ
อ้อมแนะนำตัวเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่ออ้อมนะคะ กาญจนาคำวิเศษค่ะ อายุ 20 สูง 170 น้ำหนัก 54 ค่ะ
พูดอยู่ในลำคอใครจะไปรู้เรื่องวะ
มีมารยาทหน่อยครับ อ่ะต่อเลยครับ
พี่แหม่มคะ ของเปาชุดอะไรคะ ไปเปลี่ยนชุดดีกว่า อยู่นี่น่าเบื่อมากเลยค่ะ
ชุดไหนก็ได้ จัดเต็มมาเลย พี่อยากดูแล้ว
ป้า เอาชุดมา
ค่ะ จะเอา
รู้หน้าที่ตัวเองบ้างไหม
ชุดอันไหนก่อนดีคะ
ก็ฉันบอกป้ามาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว หัดจำซะบ้าง เร็วๆสิป้า ช้าๆจริงๆเลย
โอเคจะอ้อมไปเปลี่ยนชุดได้แล้ว เป็นชุดออกกำลังกายก็ได้นะ
นางเปานี่รู้ทางเอาเรื่องเหมือนกันนะ
แต่แหม่มก็ว่าดีนะต้องหาตัวละครที่เข้าบทกับนางได้ดีนะ นี่แหละสันดานคนพี่โจว่าปะ
อืม ส่วนเจ้าอ้อมพี่ก็ว่าดีนะ ให้มันเล่นบทที่เข้ากับตัวเองเนี่ยคงจะเล่นได้อะ
เปายังไม่เสร็จเหรอจ๊ะป้า
อ๋อ ยังค่ะ ขอให้ป้ามาเอาเสื้อผ้าไปให้หมดเลยค่ะ ที่ขนมาเนี่ยนะ ก็ไม่ใช่น้อยนะคะ อยู่ในรถมีตั้งเยอะเลยค่ะ
เยอะนะนางคนเนี้ย
ป้าไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเธอจะโวยวายอีกค่ะ
น่าสงสารป้าแกเนอะต้องมานั่งรองรับอารมณ์เด็กคนนี้ ท่าทางจะเอาแต่ใจน่าดูพี่โจ
พี่ก็ว่างั้นน่ะ